เหตุปัจจัยที่ทำให้ ศัตรูเนี่ย ทำอันตรายเราไม่ได้ ทั้งภายในภายนอก นะ พอบอกเข้าไปพระสูตรนี้เขาบอกตรงเลยค่ะ อืม เขาเนี่ยชอบมีวาจาไม่ดี อืม อันนี้พระเจ้าเน้นไปที่การสร้างเหตุคือวาจา ท่านบอกภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้ละเว้นการพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้กล่าวควรแก่เวลา กล่าวคำจริงกล่าวเป็นธรรมะ กล่าวมีอรรถ นะ กล่าวเป็นวินัย กล่าวมีที่ตั้งมีหลักฐานมีที่สุด ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว ย่อมได้มหาปุริคลักษณะข้อนี้คือมีคางดุจคางราชสีห์ อันนี้วางไปก่อน มาดูตรงนี้ว่าย่อมเป็นผู้ที่ศัตรูทั้งภายในและภายนอกกำจัดไม่ได้ อืม ศัตรูจะกำจัดโยมไม่ได้ศัตรูภายในมีอะไรเนี่ยราคะโทสะโมหะ ทำอะไรทำอะไรอันตรายโยมไม่ได้เลย หรือ สมณะ พราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกกำจัดไม่ได้ โอ้นี่อะไรนี่คือสัมมาวาจานะ เนี่ยโยมสัมมาหนึ่งในสัมมาวาจานะเนี่ยการพูดเพ้อเจ้อเนี่ย อันนี้สงเยอะจังเลย เพราะสัมมาวาจาเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ละเอียดต่อจากสัมมาสังกัปปะเลย พอคิดปุ๊บมันจะออกวาจาก่อนเลย ก่อนไปกัมมันตะนะ กัมมันตะเนี่ยยังทีหลัง ปฏิจจสมุปปนธรรมเหตุเกิด อันเป็นไปตามลำดับเนี่ย คือจะคิดก่อนแล้วพูด แล้วค่อยทำ นะ ก็จะเรียงจากสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะแล้วถึงจะเป็นอาชีวะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าอันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์ถ้าอันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์อันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์ไล่ลำดับมาเลย ดังนั้นถ้าคิดไม่บริบูรณ์วาจาก็ไม่บริบูรณ์วาจาไม่บริบูรณ์การกระทำจะไม่บริบูรณ์ และส่งผลไปถึงอาชีวะก็จะไม่บริบูรณ์ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นการพูดเพ้อเจ้อนี่ก็ อืม ให้ผลเยอะ เท่ากับการพูดเพ้อเจ้อก็ศัตรูเยอะ แล้วศัตรูทำลาย เราได้ทำอันตรายเราได้ ดังนั้นถ้าไม่ต้องการให้ศัตรูทำอันตรายเราได้อย่าพูดเพ้อเจ้อ